ออ สวมลงไปเลย เอาถุงพ่อไปเลย แล้วคุณพ่อใส่แล้วอ่ะ
ฮะ
เนี่ยคุณพ่อใส่แล้ว นี่แม็กกระสอบมา นี่อันต่อไปนี่ ใส่นี่
เอาถุงออกก่อนใช่ไหม
ได้
เออ
ใส่ลงไปเลยแบบนั้นนะถูกต้องแล้วไปนู้นมั่งอันนี้มั่ง อย่างนี้ ใส่แล้ว ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นู่นเดินหน้าไป อันนั้นใส่แล้ว
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอดูก่อน
ถูกต้อง ถุงทิ้งเลย
เออ ใกล้จะหมดแล้ว
ครับ ใส่หมดแล้วเดี๋ยวใส่ชิ้นส่วนอื่นต่อ อ้าว
เอา
เอาหนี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 
หนี
โอเคยัง เช็คดูที่ใส่หมดทุกอันยังห้อยลงไปหมดทุกอันยัง อันไหนยังไม่ห้อยทำให้มันห้อยลงไป เนี่ย ยังค้างอยู่เลย
อืม เอีย
อันไหนอีก โอเคยัง
อันนี้ยังไม่ได้เอาถุงออกแหละ
เดี๋ยวค่อยออกก็ได้เดี๋ยวพ่อใส่อันอื่นต่ออีก เอาออกแล้วออกเลยไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวใส่อย่างอื่นต่อ